งานในวันนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เรียน คณะ ครูคุณครูทุกท่านนะคะ คณะผู้จัดงานและผู้ร่วมงานทุกคน วันนี้ แม่ผอ.รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาร่วมเปิดงานวันคริสต์มาสซึ่งเป็นวันสำคัญและเต็มไปด้วยความหมายสำหรับคนทั่วโลก วันนี้เห็นไหม แม่ผอ.ก็ใส่ กิฟต์ต้นคริสต์มาสมา ตอนแรกไม่กล้าใส่ พออยู่ในงานและเต็มไปด้วยบรรยากาศของวันคริสต์มาสและปีใหม่ เด็กๆตื่นเต้นกันจังเลย จะได้มาจับของขวัญนะคะ วันคริสต์มาสไม่ได้เป็นเพียงวันเฉลิมฉลองของชาวคริสต์เท่านั้น แต่ยังเป็นวันที่สื่อถึงความรัก วันนี้สื่อถึงความรัก ความเมตตาและการแบ่งปัน ซึ่งเป็นคุณค่าที่สำคัญของมนุษยชาติ ของทุกปี เมื่อถึงเทศกาลนี้เราได้เห็นความสุข รอยยิ้ม ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ทุกคนร่วมมือกันสร้างสรรค์ขึ้น วันนี้เรามีการจัดกิจกรรมหลากหลาย เพื่อสร้างความสุขและส่งต่อบรรยากาศแห่งความปรารถนาดี ไม่ว่าจะเป็นการแสดง การร้องเพลงคริสต์มาส การแลกเปลี่ยนของขวัญ หรือแม้แต่กิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชน วันนี้เห็นไหมครูกลางกำลังแจกขนมอยู่ นั่นคือการแบ่งปันนะคะ แล้ววันนี้คุณครูทุกคนนำของขวัญวันคริสต์มาสยังไม่ใช่ปีใหม่นะปีใหม่จะจัดอีกครั้ง เอามาให้ นักเรียนทุกคนนั้นได้จับโดยที่นักเรียนทุกคนไม่ต้องหาของขวัญมานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลย ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ ก็ มานะคะ ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ แม่ผอ.ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้งานวันนี้เกิดขึ้น และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมสร้างความทรงจำอันงดงามในวันนี้ แม่ผอ.ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขในวันคริสต์มาส และเทศกาลปีใหม่ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง และขอให้เทศกาลคริสต์มาสนี้นำพาความรักและความอบอุ่นเข้าสู่หัวใจของทุกคน ขอถือโอกาสประกาศเปิดงานวันคริสต์มาส อย่างเป็นทางการณบัดนี้
ค่ะเพื่อเป็นการเปิดงานนะคะ เชิญแม่ผอนะคะจับรางวัล
จับรางวัล
5 รางวัลใช่
5รางวัลดูเลขหมายเลขของตัวเองให้ดีนะคะรางวัลที่ออกของแม่ออกก่อน ส่องจากตาถึงหัวใจเธอฉันคือเบอร์3เอาเสียงตบมือหน่อย